สวัสดีเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ตื่นขึ้นมาเห็นข้อความทางไลน์จากธนาคาร ส่งเข้ามาบอกว่า มีเงินเข้าบัญชี ก็เลยเปิดเข้าไปอ่านนะคะพี่น้อง ปรากฏว่า เป็นเงินสร้างรายได้จาก ยูทูป ที่แววเฮ็ดมา เงินบ่หลายจ้ะพี่น้อง เงิน สามพัน กว่าบาท แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้เรามีความสุขเนาะ เพราะว่า ยอดเงินจำนวนนี้มันอาจสิบ่หลายสำหรับผู้อื่น แต่สำหรับแววนี่ คอนเทนต์ที่แววเฮ็ด ยูทูป นี่ แล้วก็ อ่า คอนเทนต์บ่มีว่าซั่นเถอะไป เฮ็ดไปเรื่อย อยากถ่ายหยังก็ถ่ายแล้วก็ลง ตามความสุขของเจ้าของ ตามที่เจ้าของ เอ่อ มี แม้กะ แม้ แม้กระทั่งว่า สิ่งที่ลงไปนั่นสิมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็ถ่ายลงไปมั่วๆแหมพี่น้อง โอ้ย ไปเฮ็ดสวนมาจ้ะ เหงื่อเข้าตา เอ่อ เป็นหยังมันจั่งหลายสำหรับแววตรงนี้ที่แววว่านี่เนาะ สามพัน กว่านี่ คือคอนเทนต์เราบ่มี การเว้าเราบ่ดี การเว้า การสื่อ สื่อความหมายออกไปในแต่ละคลิปนี่ มันบ่มีทิศทาง หรือว่า เอ่อ มันบ่ดึงดูดให้คนเข้ามาเบิ่งนะพี่น้อง เออ เราบ่แม่นมืออาชีพคือจั่ง เอ่อ ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดว่าซั่นเถอะ คนอื่นเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นหยังนี่บ่แปลกใจที่ยอดวิว ยอดคนติดตามเพิ่นหลาย เพราะเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีสาระ เพิ่นเว้าจาน่าฟังน่าติดตาม แล้วก็ เอ่อ ได้ความรู้ว่าซั่นเถอะ แต่จั่งของแววนี่ สามพัน สามพัน กว่าบาทนี่นะคะ เป็นคลิปที่ไร้สาระมาก เป็นคลิปที่อิหยังไปจั่งซี้ มันก็ได้ยอดเงินเข้ามา คลิปนี้แววมาเฮ็ดเพื่อที่สิบอก อ่า คนที่เฮ็ด ยูทูป นะคะ คนที่เฮ็ด ยูทูป ใหม่ๆ ที่บ่มีทีมงาน ที่บ่มีหยังซอย ที่เฮ็ดแบบบ้านๆนี่แหละ เฮ็ดคือแววนี่ ให้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง พยายามอัพคลิปลงไปหลายๆ ได้คลิปละเหรียญก็ซ่างมันเนาะ เดี๋ยวมันสะสมมันก็สิเกิดเป็นยอดเงินมาให้เฮาเอง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้ะเด้อ ได้เงินแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า